ดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดถุงน้อง cactus ที่ เราได้เพาะไปเมื่อวันที่ 12 เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย
โอเค
ครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อเลยนะครับ การเปิดถุงของเราก็ ไม่มีอะไรยากเลยครับผมก็แค่เปิดถุงนะครับใช่ครับ ก็มาแค่เปิดถุง แต่เราก็จะมา แนะนำหรือ อธิบายรายละเอียดนิดนึงเผื่อมีคนสงสัย กับเรื่องราวต่างๆนี่ครับผม ตัวนี้ก็น่าจะอายุประมาณเดือนแล้วนะครับน่าจะเดือนกว่าๆได้แล้ว ไซส์ก็จะประมาณนี้เลย ก็ อัตราการเกิดก็ถือว่าดีครับผม ถือว่าเป็น ไม้ที่อายุประมาณ1 เดือนแต่มีการเกิดที่ ดีครับผมก็ ที่หว่านไปก็ประมาณนี้ครับในจากคลิปที่แล้วที่เราหว่านไปก็ประมาณนี้ การเกิดก็ถือว่า 98% ถือว่าได้เลยครับ บางสายพันธุ์นะครับบางสายพันธุ์อัตราการเกิดจะขึ้นอยู่กับบางสายพันธุ์ ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงรถไถหรือรถแทรกเตอร์นะครับถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ไปนะครับผมพอดีเข้ามาไถไร่ข้างๆพอดี <laughs> คนเปิดของเราเปิดอย่างเดียวเลยไม่อธิบายอะไรเลย
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็เปิดแล้วก็เอาน้องไว้อย่างนี้
ใช่ครับ
สักพักหนึ่งเนาะเราก็มาโรย่
ใช
สตาร์จีเพื่อกันแมลง หลังจากนั้นก็เอาหินเม็ดเล็กมาโรยหน้าเพื่อให้
ใช่ ไม่ให้หน้าดินมันแห้งไว
ไม่ให้หน้าดินถูกแดดแสงแดดแล้วมันแห้งไว
ใช่ ก็
แสงอาจจะโดนหัว
ย้ำนะครับว่า การเกิดของน้องๆกระบองเพชรเนี่ยจากเมล็ดอะ อัตราการเกิด ก็จะขึ้นอยู่กับเมล็ดนะครับว่าเมล็ดแข็งแรงมากแค่ไหน นะครับผม เราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยครับว่า เมล็ดไหนที่มันไม่แข็งแรงหรือ เมล็ดไหนที่มันแข็งแรง ถ้าแบบเนี้ย เหมือนว่า น้องอายจะหว่านห่างเองนะครับผมเพราะไม่มีซากการตายของต้นกระบองเพชรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดมาเรื่อยๆก่อน
ก็มันเป็นเม็ดดำมันก็มองไม่เห็นนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าการเกิดพอดไหนที่เกิดไม่ดี นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยที่เราหว่านห่างประมาณนี้ก็เพราะว่า เราจะให้น้องๆโตในขันนี้ให้เต็มที่เลยครับผม จนกว่าจะอัดแน่นครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5:30แล้วครับอากาศกำลังดีครับผมที่สวนบอกเลย อากาศดีมาก ไหนละครับคุณ ถ้าถามว่า ต้นนี้พันธุ์อะไร ผมบอกได้เลยว่า ยากครับผม
ไม่รู้
เพราะน้องยังเป็นก้อนกลมๆอยู่เลย แต่ถ้าจะสังเกตจากเมล็ดที่ยังติดอยู่หัวอยู่เนี่ย อาจจะเป็น
แต่โคนแมม
ยิมโนครับ อาจจะเป็นยิมโนได้ ไม่แน่ใจแฮะ แต่ยิมโนน่าจะ เมล็ดเล็กกว่านี้
ป้ายมันเล็กเหรอ
ใช่ใช่
แต่อันนี้แมมนะมีป้ายด้วย
ใช่นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูจะเห็นเมล็ดเล็กๆที่ยังติดอยู่กับต้นอ่อนอยู่ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นแมมครับผม เพราะว่าเป็นเมล็ดสีดำ อัตราการเกิดก็ ถือว่าดีครับผม เพราะว่าเป็นเมล็ดของสวนเอง เก็บเองครับผม เราเก็บเอง
แมมเกิดดีมาก
หว่านเองเพาะเอง
แมมเกิดดีมาก
ใช่ครับ ถ้าเป็นแมมเนี่ย ถือว่าเกิดดีครับ ก็จะมีแท็ก หรือใครที่ปิดแท็กไว้ก็จะ อันนี้จะเป็น
แมมชมพู
แมมชมพูครับ จะเป็น
ดอกชมพู
แมมดอกชมพู เราก็จะ
มาเลย
แยกไว้ครับผม เป็นแมมมาเรียดอกชมพู เจอพอดไหนที่มีปัญหา
ยังฝั่งเนี้ยยังไม่มีมีแต่โคนนี่ไงเจอแล้วพูดปุ๊บเจอปั๊บ
ยังเหรอ มาเลยครับผม พอดที่มีปัญหาครับผม หลายๆท่านอาจรอคอยและ เคยเพาะแล้วเกิดจากสาเหตุแบบนี้นะครับ นี่ครับผม
นี่กำลังมาค่ะ
นี่กำลังฮิตครับผม ตอนนี้กำลังฮิต นี่ เดี๋ยวเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ อันเนี้ยคือต้นอ่อนที่งอกแล้วใช่ไหม ส่วนเมล็ดที่เป็นเยื่อขาวๆอยู่อ่ะ ก็คือว่าน้องอ่ะงอกแล้ว แล้วน้องก็ ตายไปแล้ว ที่เห็นอยู่นี่ก็คือซากของน้องๆนะครับ การเพาะเมล็ดมัน มีความเสี่ยงครับผม เพาะเมล็ด ก็ถ้าถามว่า คลิปที่แล้วผมทำง่ายไหม ง่ายนะครับ ง่าย ถ้าเมล็ดเราแข็งแรงคือ เกิดง่ายเลยครับ ง่ายมาก มันก็จะมี พอที่ตายบ้างอะไรบ้าง นี่อีกพอหนึ่ง ก็ อันนี้ก็เป็นเมล็ดผมเองนะครับ ก็ การสูญเสียก็ไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นเมล็ดจากทางสวนเอง แต่เสียความรู้สึกครับ เพราะมันไม่เกิด <laughs> เพราะมันไม่เกิดให้เราเลย ยังเหลือมาหนึ่งต้น ถ้ายังเหลือหนึ่งต้นเนี่ย เราสามารถช่วยชีวิตมันได้ เราจะใช้แหนบเล็กๆครับ คีบมันออกไปแล้วก็มาฝากไว้พอดนี้ เพราะที่แข็งแรงทุกอย่างปลอดภัย อัตราการงอกดีมาก ครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นต่อกันเลย ถ้าพอตไหนแข็งแรงก็คือแข็งแรงเลยนี่ แข็งแรงก็คือแข็งแรงเลยครับ อัตราการเกิดดีแทงหนามแล้วด้วยเห็นไหม น้องๆแทงหนามแล้ว อัตราการเกิดคือดีมาก ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเดี๋ยวดูจากเมล็ดเก่าก่อน ตัวนี้จะเป็นน้องคังคกครับผม จะเป็นคังคกแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแอคโตร นี่เมล็ดคังคกจะเป็นแบบนี้ แบนๆแบบนี้เลย ถ้าตัวนี้จะเป็นแอคโต นี่พองอกมาจะเป็นแบบนี้ ถือว่าดีครับ ไม่รู้นะครับว่า สวนอื่นเขา เปิดไวเปิดช้า แต่สวนผมอ่ะก็คือ งอก 90% คือเปิดเลยครับผม อันนี้ผมเอาจากสวนผมนะ คือสวนผมจะไม่รออะไรทั้งนั้น อันนี้ถ้าจะเป็นยิมโนครับนี่ เห็นไอ้ขาวๆใสๆไหม ตัวนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มีด่างนะครับเนี่ย ไอ้ขาวๆใสๆและไม้ด่างจะเป็นไม้ที่อ่อนแอนิดนึงนะครับ ใช่ ตัวนี้อาจจะเป็นกระบองเพชรที่หายากนะครับ มีอยู่ต้นเดียวเลยหายากมาก นี่จะเป็นกิมโนเหมือนกันนี่เห็นไหม ที่เป็นสี ขาวๆที่มีไม่ใช่สีเขียวอะ่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวด่างนะที่ผมสังเกตนะครับที่ผมสังเกตพอโตมาส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นด่าง เพราะน้องจะสีต่างตั้งแต่เกิดเลย ที่เราเพาะวันนั้นก็จะมีประมาณนี้ครับผม ก็จะเกิดประมาณนี้เลยนี่ ถือว่า เราเพาะไปก็ประมาณ กี่ขันน้อง50 15ประมาณ30ขัน30ขันนะครับ30ขันสองฝั่งเลย ขันที่เสียก็จะมี1ขัน1ขันแล้วก็2ขัน3ขัน4ขัน5ขัน ส่วนฝั่งนี้จะ ปลอดภัยหมดเลยครับผม นี่ ปลอดภัยหมดเลย ปลอดภัยหมดเลย ก็จะมี30ขันเสียไป5ขันก็ถือว่า ได้ครับถือว่ารับได้ เพราะว่าน้องๆกลุ่มอื่นก็โอเคสบายดี พอเราเปิดแล้วผมก็จะเอาไป โรยสตาร์จีกันแมลงแล้วก็ โรยหินเม็ดเล็กๆโรยหน้าเดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่าง นี่ครับ จากที่เรา เปิดถุงจากอยู่ข้างล่าง แล้วก็เอามาวางไว้แบบนี้ได้เลย อันนี้ก็ เราก็ยังแยกสายพันธุ์ไม่ได้ครับผม นี่ ว้าว นี่น่าจะเป็นตัวใหญ่ ก็นี่ครับ พอวางไว้แบบนี้ปุ๊บ น้องก็โดนแดดกับเพื่อนๆ หลังคาแล้วก็นี่ประมาณนี้เลย เหมือนกันหมดครับ รับแดดเท่าๆกันหมด ไม่มีการแยกแดด ไม่มีการเลี้ยงแยกดูแล น้องก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ครับ ก็จะโตได้ประมาณแค่นี้ แล้วเราก็จะปล่อยน้อง อยู่ที่ว่า เราจะปล่อยน้องโตไว้อยู่บนนี้ไหม หรือเราจะ เอาไปแยกเลยไหม ถ้าเราเอาไปแยกเลยก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือกลุ่มที่เราแยกน้องๆออกมานะครับ จากพอตเล็กๆเลย จากพอตเล็กๆเลยครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็น ชูแมนครับผม จากพอตในขัน นี่ครับ นี่จากต้นเล็กๆเลย นี่ ดูนิ้วผมดิ เล็กไหม จากในพอตเลยเราก็จะเอามาจิ้ม ใส่ในถาดไว้ นี่อีกต้นหนึ่งนี่ไม่เกี่ยวครับ นี่ไม่เกี่ยว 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 นี่ครับ อันนี้จะเป็นเมโล ครับผมก็จะอธิบายคร่าวๆไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือ สงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์หรือสอบถามได้เลยนะครับผม อ่ะ มาพอดีเลย ปิดคลิปให้หน่อย
ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย